อยู่ที่กลุ่ม Ascension Lightworker ยี่สิบห้า มกรา พระจันทร์เต็มดวงในหมาป่า พระจันทร์เต็มดวงแรกของปีมีความสำคัญอันทรงพลังในด้านโหราศาสตร์และทำหน้าที่เป็นตัวเร่ง เร่งปฏิกิริยาที่เพิ่มขึ้นและการเผาผลาญพลังงานที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันนำเสนอโอกาสที่สมบูรณ์แบบในการเริ่มต้นในวงจรใหม่และจุดไฟการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งขึ้นภายในจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราบอกลาคนเก่าต้อนรับคนใหม่ถึงเวลาที่จะกำหนดหลักสูตรสำหรับปีข้างหน้า มีการเปลี่ยนแปลงแก่นสำคัญบนโลก โลกการสร้างการเปลี่ยนแปลงในส่วนรวม เนื่องจากตอนนี้หลายคนกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งบางครั้งอาจดูน่ากลัว มันมักต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการร่วมทุนเข้าไปในดินแดนที่ยังไม่ได้สำรวจและก้าวข้ามเขตที่สุขสบายของเรา อย่างไรก็ตามในช่วงจันทรคตินี้ คุณจะพบการสนับสนุนที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่จะเผชิญกับความท้าทายที่เข้ามา พลังงานร่วมกันของสิงโตและหมาป่าเป็นเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมั่นใจ ความกล้าหาญ ความฉลาด ความหลงใหล และความกล้าหาญ ใช้คุณสมบัติเหล่านี้เพื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ด้วยความสง่างามและความยืนยืดหยุ่น อิทธิพลของดวงจันทร์ที่ทรงพลังนี้ส่งเสริมให้บุคคลใน Ascension แปลเป็นภาษาไทยคือเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ สำรวจวิธีใหม่ๆในการทำสิ่งต่างๆ สร้างขอบเขตที่ดี และติดตามการเรียกร้องของจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างแข็งขัน เขาเชิญให้คุณมีส่วนร่วมอย่างสุดหัวใจในสิ่งที่จุดประกายหัวใจของคุณ กำลังตรวจสอบออร่าสูงสุดของคุณ การเปลี่ยนแปลงอาจจะดูรุนแรงในตอนแรกๆ แต่มันมีศักยภาพสูงสุดสำหรับการขึ้นสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง พระจันทร์เต็มดวงหมาป่าในราศีสิงห์จะนำทางบุคคลในการขึ้นสู่การเดินทางของพวกเขาสู่การค้นพบตัวเองและการแสดงออกตนเอง พลังงานที่เธอนำมาสู่โลกนี้จะช่วยให้เราปลดปล่อยความแข็งแกร่งภายในของเรา ยืนยันเสียงที่แท้จริงของเรา และเดินบนเส้นทางของเดินบนเส้นทางแห่งการขึ้นสู่ที่สอดคล้องกับธาตุแท้และความปรารถนาที่แท้จริงของเรา การควบคุมพลังงานของสิงโตรวมกับพลังงานของหมาป่า คุณจะพบความกล้าหาญและภูมิปัญญาที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกใหม่ เพื่อเติบโตในฐานะบุคคลที่สูงขึ้น ผู้สร้างที่ตั้งใจ เพื่อสร้างชีวิตที่ตอบสนองอย่างลึกซึ้งด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของคุณ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในขณะนี้อยู่เหนืออาณาจักรทางกายภาพและดำเนินงานในระดับควอนตัม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งซึ่งสังเกต ซึ่งสังเกตว่า เป็นสารตกค้างในร่างกายและอารมณ์ คุณอาจรู้สึกความปรารถนา ความเจ็บปวด ความตื่นเต้น หรือความรู้สึกของการสูญเสีย ความรู้สึกและอารมณ์เหล่านี้เป็นเพียงการแสดงออกผิวเผินของการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังที่ลึกซึ้งมากขึ้นที่กำลังเกิดขึ้น พลังงานและรูปแบบเก่าและล้าสมัยกำลังสิ้นอายุลง ปูทางสำหรับการเกิดของพลังงานใหม่ที่มีชีวิตชีวาและการเปลี่ยนแปลง ปล่อยให้พลังงานใหม่นี้เพิ่มขึ้นโดยไม่มีการต้านทาน ยอมรับกระบวนการของการปลดปล่อยและยอมจำนน ปล่อยวางความยึดติดใดๆกับสิ่งที่ไม่ได้ให้บริการคุณอีกต่อไป เชื่อว่าการเคลื่อนไหวของจักรวาลที่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นภายใต้พื้นผิว ขับเคลื่อนคุณไปสู่อนาคตใหม่และมีชีวิตชีวา โอบกอด พลังงานที่เพิ่มขึ้นโดยปราศจากความต้านทานปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสจักรวาลแห่งการเปลี่ยนแปลง ยอมรับความไม่รู้และความไม่แน่นอนที่สามารถเกิดขึ้นได้ การตระหนักว่าในช่วงเวลาเหล่านี้คือการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้น ผลักดันขอบเขตของเอ่อฟิสิกส์ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่จะเกิดขึ้นในระดับควอนตัม ยอมจำนนกับกระบวนการ ทั้งที่รู้ว่าสิ่งเก่ากำลังสร้างที่วางที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ และความเป็นไปได้ข้างหน้าไม่มีที่สิ้นสุด ปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงภายในนี้ พลังงานที่เพิ่มขึ้นจะนำคุณไปข้างหน้าสู่อนาคตที่สดใสและเปลี่ยนแปลงที่นี่บนโลกในการขึ้นสู่โลก คุณจะประหลาดใจที่รวดเร็วของจักรวาลการเปลี่ยนแปลงในความโปรดปรานของคุณที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการที่จะดีกว่าสำหรับตัวเอง คำประกาศ คำสั่ง เจตนา การทำสมาธิ นิมิต และการอธิษฐานของคุณ เริ่มต้น การสร้างความเป็นจริงของโลกใหม่ของคุณ ในการขึ้นสู่ตัวเอง หมายถึงการไม่มีวันย้อนกลับไป บุคคลที่เพิ่มขึ้นและส่วนรวมกำลังเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ดีจะสอดคล้อง จะเริ่มสอดคล้องหลายเวลาที่ได้มาเผชิญกับบทเรียนมากมาย และขยันทำงานภายในที่จำเป็นต่อไป แม้จะมีความท้าทายมากมายที่คุณเคยพบ แต่คุณก็อดทนและเชื่อมั่น แม้ว่าแม้ในเวลาที่ยากลำบากที่สุด คุณมุ่งมั่นและความยืดหยุ่นของคุณได้ผลักดันคุณไปข้างหน้า มันเป็นเวลาที่คุณจะเก็บเกี่ยวผลกับและรับพรจากแหล่งที่มาของผู้สร้างอย่างมีความหมายและเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณที่สูงขึ้นของส่วนรวมกำลังกลายเป็นคนที่มีสุขภาพทางอารมณ์ซึ่งมีความตระหนักรู้ สัญชาตญาณและความสามารถในการรับรู้ เมื่อจำเป็นที่จะปลดปล่อยสถานการณ์หรือความสัมพันธ์บางอย่าง แทนที่จะพยายามควบคุมหรือจัดการผลลัพธ์ พวกเขาอนุญาตให้มีความก้าวหน้าตามธรรมชาติและพฤติกรรมของผู้คนขับเคลื่อนการตัดสินใจของพวกเขา โดยการทำเช่นนั้น พวกเขารักษาความรู้ของความเชื่อมั่นในกระบวนการ ความเข้าใจว่าการเชื่อมโยงบางอย่างอาจสิ้นสุดลง ทำให้มีพื้นที่ว่างสำหรับคนที่มีความคิดเดียวกัน ซึ่งสอดคล้องกันอย่างสั่นสะเทือน และปรับตัวให้เข้ากับพวกเขาในการเดินทางไปข้างหน้า มันคือการฝึกปล่อยวางที่คนที่สุขภาพดีทางอารมณ์ พัฒนาการเติบโตส่วนบุคคลที่ลึกซึ้งขึ้น และแสวงหามิตรภาพความสัมพันธ์ เติมเต็มความสัมพันธ์ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ด้วยรักและทุ่มเทบริการขึ้นสู่สวรรค์ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะผม หากข้าพเจ้าสื่อไป ทำให้พี่ๆทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ